The farmer in the dell, the farmer in the dell.
พูดดังๆพามาดูเครื่องบินอ่ะมันบินยังไง
เครื่องบิน ด้านนี้ ก็บอกไปแล้ว
อ่ะ
เอานี้ ขึ้น ด้านหนึ่งลง มันก็จะ เลี้ยวไปด้านซ้ายแล้วก็
ฝั่งหนึ่งขึ้นฝั่งหนึ่งลงมันก็จะเลี้ยวซ้าย ถ้าฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ขึ้นมันก็จะเลี้ยวซ้าย
มันก็จะเลี้ยวซ้ายแต่ถ้า
ถ้าฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนั้นลง
เอานี้ลง
ก็จะเลี้ยวขวา
เอานี้ขึ้นเอาด้านนี้ลง
เลี้ยวขวา
ไม่ใช่เอานี้ ลงเอานี้ขึ้น มันก็จะเลี้ยว
เลี้ยวขวา แล้วอันเนี้ย
นี่เป็นตัวช่วยในการเลี้ยว มันจะเลี้ยวไปด้านขวา เราต้องมันก็จะเอียงไปด้านขวาเพื่อช่วย
อ๋อช่วยในการตบกับลมตัวนี้ ตบกับลมใบพัดนี้ใช่ไหม
ใช่ให้เครื่องบิน
อืม
เลี้ยวมันดีขึ้น แล้วมันจะมีสปริง
แล้วมันยกตัวยังไงอะ เวลาเครื่องบินยกตัวไปดูดิพาไปดูปีกหน่อยเร็ว อืม
ตรงนี้เลย
อ๋อนี่เหรอ
ถ้าเอาลงถ้าด้านนี้มันยกขึ้นลง
ถ้าเอาใบพัดลงมันก็ขึ้น
เครื่องมันก็ลงอันนี้ก็เป็นใบพัด
อ๋อ
เป็นห้องอันนี้ก็เก่ามาก
ห้องเก่ามาก
ถ้าเป็นเครื่องบินลอยแต่ถ้าจะ take off อ่ะ
อ่า
มันถ้าเครื่องบินรบนะ มันจะมีคันโยกแค่คันโยกเดียวกับคันโยกดึงขึ้นดึงขึ้นคือเร่งเครื่อง
อืม อืม
ต้องดึงสุดแล้ว มันจะมีปุ่มอยู่ข้างบนด้วยนะมันจะมีคันโยกเดียวนี่แหละ ถ้าเราแล้วถ้าเราก็ดันคันโยกขึ้น มันเครื่องบินจะเร็วขึ้นในการ take off แล้วถ้าเราจะ
อืม
take off ให้เครื่องบินมันลอยขึ้นฟ้าเราต้องดึงมาหาตัวอย่างนี้
อืม
มันถึงจะบินขึ้นแล้วก็เอานี้คือลง
อืม
เวลาลงเราต้องดันให้เครื่องบินมันลงก่อนแต่ถ้าลงเกินหน้ามันจะทิ่มเราต้องดึงขึ้นด้วย
อืมอันนี้ใบพัด อืม อันนี้เวลาสตาร์ททำไงหมุนใบพัดปะคันนี้
ถ้าเราจะ landing เราต้อง
อืม
โยกคันโยกลงคือแบบ นี้ไม่เร่งแล้วแล้วเราก็ ดันลงเลย
อืม
เพื่อเครื่องบินมัน landing
แล้วลำเนี้ยเวลาสตาร์ทยังไงเนี่ยหมุนใบพัดเปล่า
ไม่ มันไม่ใช่ สตาร์ทเรา มันจะมีคันโยกไงบอกแล้วคันโยกแบบนี้กับแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็ดันขึ้นไปมันก็
อืม ไม่ลำเนี้ยสตาร์ทยังไงเนี่ย
ไม่ เราแค่เปิดเครื่อง มีปุ่ม
<laughs> อ่า
อย่างนี้ว่าปุ่มอะไรแล้วก็เร่งเครื่องได้
อ่า โอเคเร่งเครื่องเลยใช่ไหม โอ้โหดูประตูคลาสสิกมากโอเคป่ะ
แต่ถ้าเครื่องบินรบนะมันจะมีแบบ
อืม
ปุ่มได้ไงที่เขาบอกแล้วถ้ากดมันก็จะยิง
อืม
แต่ลำนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเครื่องบินทั่วไปอะ
อืม
มันก็จะแบบเป็นแบบนี้ครับให้ใช้สองข้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้แต่ถ้าเป็นเครื่องบินรบนะฮะอันนี้คือเลี้ยวซ้ายแต่เอียงไปทางนี้คือเลี้ยวขวา
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นเครื่องบินธรรมดาถ้าจะขึ้นก็ทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แค่นั้นแหละ
อืม อืมอืมโอเค bye bye ท่านผู้ชม
แล้วก็ถ้าจะเครื่องบิน
ยังไม่หมด
เครื่องบิน พาณิชย์ธรรมดา
อืม
ที่เรามีในปัจจุบันนะครับ
อืม
ถ้าจะกดซ้าย ให้มันทำงานอัตโนมัติ
อืม
แต่ถ้ากดซ้ายสองครั้งแล้วกดซ้ายครั้งหนึ่งเนี่ยกดอย่างเงี้ยถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็ยกเลิกแล้วบังคับด้วยมือแทน
อืม โอเค โอเค หมดแล้วยังคลิปนี้หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
bye bye ท่านผู้ชม
ดูรถไถ
อ้าว
ถถนน
รถถ่ายรถบด
รถบด ถนน
รถบดนี่เกี่ยวกับเครื่องบินไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค bye bye